สวัสดีนะครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มารีวิวกางเกงตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ Pinion ครับ21 ออนตัวใหม่ครับนะครับ ตัวนี้21 ออนผ้า slub ครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น Rogue Away ครับนะครับ Indigo ครับ X Red Rock นะครับ ผ้าตัวนี้เป็นงานผ้าญี่ปุ่นครับจากโรงทอ โอกายาม่านะครับ ตัวนี้ จะมีกระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับ ที่ได้เข้ามา มีกระบอกเล็กและกระบอกตรงครับ ตัวที่พ่อค้าใส่ตอนนี้นะครับ L32 กระบอกเล็ก นะครับ L32 กระบอกเล็กนะครับ ตัวนี้เลย นะครับ ป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวครับ เป็นงาน ฟอกฝาด ป้ายตัวนี้จะหนาอยู่ที่ 4.5 มิลสอดเข็มขัดด้านหลังครับนะครับ Rogue Away ครับ Indigo S Indigo X Red Rock นะครับ Pinion ครับเนี่ยครับ21 ออน 2024 นะครับ ป้ายหนาอยู่ที่ 4.5 สอดเข็มขัดด้านหลัง หูเข็มขัดด้านหลังใช้เป็นงาน double นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานโชว์ริมทั้งคู่ครับ จะเป็นงานดิ้นทองครับ ริมแดง นะฮะดิ้นทองริมแดงแบบนี้เลยครับ และรุ่นนี้นะครับ ลูกเล่นทางแบรนด์จะใช้เป็นงาน ย้ายลูกโซ่ด้านในมาอยู่ด้านนอกครับ จะเห็นเป็นงานเส้นด้ายเส้นใหญ่หนาๆเลย เห็นไหมฮะเอามาโชว์อยู่ด้านนอกครับ ปกติมันจะอยู่ด้านใน แต่ทางแบรนด์ก็จะเปลี่ยนลูกเล่นออกมาไว้ด้านนอกแทนนะครับ แซมด้วยด้าย สีแดงครับ ย้ำกระเป๋าเพิ่มความแน่นหนาเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งครับ เป็นงานปักขนนกสี two-tone ครับ ด้านบนจะเป็นงานเดินด้ายสีเทา ด้านล่างเป็นงานด้ายสีน้ำตาลทองขนนกนะครับ แท็กป้ายครับตัวนี้ จะเป็นงานใช้เป็นงานดิ้นทองนะครับเนี่ยครับ Pinion ครับ ผ้าตัวนี้ครับเป็นงานสี indigo ครับ เป็นงานผ้า slub นะครับ Indigo X Red Rock นะครับ ด้านในจะออกเป็นสี brown นะครับ ออกสี brown หน่อยๆ เรามาดูขอโทษทีมาดูด้านหน้าก่อน นะครับ กระเป๋าเล็กครับ เป็นงานโชว์ริมครับ rivet เป็นงานทองแดงปั๊มแบนครับ มาตรฐานเลยปักขนนกสี two-tone และตัวงานนะครับ กระดุมใช้เป็นงานทองแดงครับ ปั๊มแบนเหมือนกัน สินค้าตรงปกนะฮะแบบนี้ ส่วนด้านในครับ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับ ผลิต L 28ถึง38 สินค้าเข้ามาวันนี้ละ นะครับ ตัวผ้าด้านในครับ ผ้าแซมด้านในตัวนี้ใช้เป็นงานปักนะฮะผ้าคอตตอนสีดำปักได้นะครับขนนกสีเงินกับสีน้ำตาลทองครับนะครับ งานเย็บ เดินด้าย3เส้น นะครับ ปกติด้านในเป็นลูกโซ่เส้นใหญ่ๆแต่ว่าตอนนี้ทางแบรนด์ใช้สลับเอาครับ ไปอยู่ด้านนอกแทนนะครับ แท็กป้ายครับ Pinion ครับ นี่เลย รุ่น biker นะครับ Rogue Away ตัวนี้ นะครับ ผมมาลืมให้ดูอีกอย่างผ้าด้านในครับ มันจะออกเป็น สีน้ำตาลแดงนะครับ นะฮะ สีสวยครับ ผ้าด้านในเป็นสีแบบนี้ สวยนะ ด้านหน้าครับกระเป๋าครับ เป็นงานสกรีนครับ นะฮะ biker นะครับเอกลักษณ์รุ่นนี้เลย และอีกอย่างครับ ตรงสาบกระดุมจะใช้เป็นงานโพ้งแบบก้นหอยครับ จะใช้เป็นงานโพ้งแบบก้นหอย เป๊กหมุดจะใช้เป็นงานทองแดงปั๊มแบนครับ เนี่ยครับ รายละเอียดแบบนี้เลย สวยนะเป็นงานหนึ่งรุ่นที่ใส่สบายอยู่นะครับ ก็ใส่สบายดีครับ จะมีความดิบมีความกระด้างอยู่ในตัวครับ แต่ว่าไม่ได้ว่าแข็งจนเกินไป นะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับ จะเป็นงาน นะครับ ริม ดิ้นทองครับ นะฮะดิ้นทองริมแดงแบบนี้เลย นะครับ จะเป็นพูดง่ายๆก็เหมือนริมทองริมแดงครับ นะครับ ขอบนอกเป็นริมทองขอบแล้วก็ตรงกลางเป็นริมแดงครับ สนใจนะครับ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ งานเย็บลูกโซ่ทั้งตัวครับ และงานโพ้งขาด้านในตัวนี้เดินด้ายสีแดงครับ แบบนี้เลย นะครับ ทางแบรนด์มีแพ็กเกจด้วย เป็นกระเป๋ายีนครับ กระเป๋ายีนไปด้วย1ใบครับ ตรงรุ่นเลยครับนะครับ21 ออนรุ่น biker แล้วก็ป้ายหนังขนนก1อันครับ แพ็คใส่กล่องทางแบรนด์ไปให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมนะฮะสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลย กระบอกเล็กกระบอกตรง ตอนนี้ของเข้ามาครบแล้วนะครับนะฮะเข้ามาวันนี้เลยนะครับเย็นนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ